ต้องยอมรับว่าเข้าไปเห็นโพสต์นี้ของบอสนกพงศกรยายสิทธิ์น้ำตาไหลพี่น้อง แสดงให้เห็นถึงความฮักความห่วงใยที่แม่ผู้หนึ่งมีให้กับลูกนะคะ เพราะว่าทางด้านบอสนกพงศกรนะคะมื้อนี้ค่ะเพิ่นได้ขึ้นแปลนบ้านขึ้นแบบบ้านนะคะ เป็นโปสเตอร์ใหญ่ๆนะคะ แล้วทางสร้างทางหยังเพิ่นก็สั่งของสั่ง หินเหล็กปูนทรายเข้ามากองเจนเพ่งถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วความรู้สึกของคนเป็นแม่พี่น้อง ซึ่งมีแต่ความฮักความห่วงใยกับลูกนะคะ ได้ออกมาเว้ากับทางด้านบอสนกพงศกร แล้วบอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้นำมาโพสต์พี่น้องคะเพราะว่าการที่บอสนกพงศกรเพิ่นสร้างลงมือทำบ้านหรือว่าคฤหาสน์ก็แล้วกันพี่น้อง หลังใหญ่โตมโหฬารถือว่างบประมาณการสร้างสูงมาก 40 ล้านต้นๆเองพี่น้อง 40 ล้านคือเริ่มต้น แต่ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าการว่าบ้านมันบานปลายแน่นอนค่ะเมื่อนี้ค่ะมาฟังทางด้าน แม่หอยนะคะ ซึ่งเพิ่นได้เว้ากับลูกชายเพิ่น ฟังเด้อพี่น้อง บอสนกพงศกรได้นำมาโพสต์นะคะ บอกว่า แม่หอยถามนกว่า ลูกสิเฮ็ดอีหลีติลูกว่าซั่นแม่สงสารลูก เห็นลูกเมื่อยทำงานหนักทุกมื้อแม่บ่อยากได้เลย แม่กับพ่ออยู่แบบใดก็ได้ บ่ได้ต้องการหยังอีกแล้ว แค่ลูกพามีทุกมื้อนี้แม่กับพ่อกะโชคดีที่สุดแล้ว อันนี้คือทางด้าน แม่หอยนะคะเพิ่นได้บอกกับลูกชายเพิ่นค่ะ แล้วต่อมาอีกนะคะ บอสนกบอกว่า นกคิด พ่อสมัยอยู่บ้านหลังเก่า บ้านบ่มีหน้าต่าง ได้เอาเสื่อมากั้นกับสังกะสีแอม ฝนตกพายุเข้าเทื่อใดแม่กับพ่อกะได้หอบลูกลงมาแอบอยู่ใต้เตียงใต้ถุนบ้านเพิ่นว่า คิดเห็นภาพเทื่อใดมันกะสนุกดี แต่มองเห็นสีหน้าและแววตาแม่กับพ่อมันทุกข์เหลือเกินนะคะเพิ่นว่า มาถึงวันนี้วันที่ลูกยังมีแรงมีพลังที่จะทำให้แม่กับพ่อ ไม่ต้องห่วง ยิ่งพ่อกับแม่ไม่อยากได้นกยิ่งอยากทำให้ นกอยากให้พ่อกับแม่ เห็นบ้านในฝันของนก ที่มีพ่อแม่น้องลูกหลาน เดินยิ้มชนกันมีความสุข อยากให้พ่อกับแม่อยู่ดีสบายที่สุดเท่าที่นกพงศกรจะทำได้นะคะ พ่อกับแม่ที่ไม่เคยขออะไรจากลูก พ่อกับแม่ที่ไม่เคยอยากได้อะไรกับลูก พ่อกับแม่ที่ไม่เคยอยากใช้เงินลูก พ่อกับแม่ที่ใช้ชีวิตชาวนาพอเพียงปกติทั่วไปเหมือนคนอื่น พ่อกับแม่ที่เป็นแม่พิมพ์ที่ทรงคุณค่าที่สุดในชีวิตลูก แม่กับพ่อนะครับ โครงการบ้านแสนปากดีกำลังเริ่มสร้างแล้วครับ อันนี้คือทางด้านบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้เอาออกมาเว้าหรือว่ามาต่อยอดความคิดของเพิ่นที่เพิ่นคิดพ้อสมัยตั้งแต่เพิ่นบ่ทันมีหยังนั่นแหละพี่น้อง ฟังเบิ่งคักๆก็โอ้โหบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ใช้สาดมากั้นบ้านที่หน้าต่างบ่มีวงกบหน้าต่างบ่มีหน้าต่างปิดนะพี่น้อง ต้องเอาสาดมากั้น ฝนตกก็ต้องหอบลูกลงมาหลบอยู่ข้างล่าง อยู่เตียงข้างล่าง เพิ่นว่า ช่วงเด็กๆก็สนุกดี แต่แววตาของพ่อแม่ทุกข์เหลือเกิน เพิ่นว่า พอมีแฮงอยากเฮ็ดอยากทำอยากสร้างให้พ่อแม่นะคะ ความกตัญญูหรือว่าความพอรวยแล้วแหมพี่น้อง บ่ลืมความเก่าความหลัง พอมีอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากตอบแทนคุณพ่อแม่ อยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้เพิ่นเคยพาลำบากมา พี่น้องขา บอสนกพงศกรบ่แม่นคนธรรมดา เป็นคนที่คิด ที่เพิ่นคิดเป็นพลังบวกอะพี่น้อง บอสนกพงศกรไม่แปลกที่เพิ่นมีมื้อนี้ เป็นความคิดความอ่านที่ออกมาจากข้างในอะ เป็นความคิดที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆ ที่ออกมาจากข้างใน ที่ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาเว้าทุกอย่างเด้พี่น้อง บ่แม่นเฉพาะเรื่องครอบครัว เรื่องอื่นๆต่างๆ เพิ่นก็ออกมาจากความคิดบวกทั้งนั้น สำหรับบอสนกพงศกรนะคะ ย้อนไปเว้าเรื่องมื้อคืนจักหน่อยพี่น้อง เสียงวิหคแสดงอยู่บ้านโคกลาม บ้านโคกลาม จตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละพี่น้อง คนหลายแฮง ยอมรับเลยว่าคนที่ฮักบอสนกพงศกร บอกเลยว่าพี่น้องขา มื้อคืนแม่ๆ แฟนคลับ FC ไปต้อนรับบอสนกพงศกรกับทีมงานหมอลำเสียงวิหค ขณะที่พ่อจ๋านะคะเพิ่นลงบูธขายบองตอ แจ่วบองตอของพ่อจ๋า แม่ๆ ไปสนับสนุนต่อคิวกันยาวเหยียด เพื่อที่จะสนับสนุนซัพพอร์ตพ่อจ๋า แล้วก็ร่วมถ่ายรูป แล้วทางด้านบอสนกพงศกรก็ให้ความร่วมมือ ให้ใจแฟนคลับ FC กับแม่ๆ ทุกคนเข้าไปกอดไปขอถ่ายรูป ซึ่งเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่โอ้โหน่ารักมากสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะ โอ้โห ต้องบอกว่าคนที่ฮักบอสนกพงศกรหลายอีหลีพี่น้อง เยอะมากๆ นะคะ พลังฮักของแม่ๆ ที่มีให้ทางด้านบอสนกพงศกรนะคะ แล้วทุกมื้อนี้บอสนกพงศกรเป็นคนที่ เฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองพี่น้อง พี่น้อง เพราะอะไร เพราะว่าบอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนคิดดีทำดี สิ่งดีๆก็ตามมานั่นเองพี่น้องคะ แล้วมื้อนี้นะคะ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ ทำการแสดงอยู่ที่นะพี่น้อง วันนี้นะคะ สาดเต็มหน้าเวทีแล้วครับ วัดพระศรีเจริญ วัดพระศรีเจริญ บ้านหัวตะพานนะคะ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง โอ้โห สาดเต็มแล้วพี่น้อง เบิ่ง เต็มบริเวณวัดเลย คือเอาไปปูจองไว้ พี่น้อง จองไว้ เพื่อที่จะเข้าชมหรือว่าไปเบิ่งหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ค่ำคืนนี้พี่น้อง ทางจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล ไปเบิ่งพี่น้องคะ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร บางคนก็สิเคยเห็นแล้ว บางคนก็ยังบ่ทันมีโอกาสได้ไปเห็นจักเทื่อ ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ไปสนับสนุนพ่อจ๋าพงศกร ไปอุดหนุนแจ่วบองต๊อของพ่อจ๋าด้วยนะคะ ผู้ใดอยากเข้าไปร่วมถ่ายรูปกับบอสนกพงศกรนะคะ กะเรียนเชิญค่ะ ทางด้านจังหวัดอำนาจเจริญค่ำคืนนี้นะคะ พี่น้องคะ ไปเบิ่งไปสนับสนุนหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ พี่น้อง จั่งใดก็ตามซ่าง สำหรับยายสิทธิ์เอง บอกเลยว่าบอสคนนี้เก่งจริงๆ ต้องยอมรับในความเก่งความสามารถของบอสนกพงศกรพี่น้องคะ สิ่งที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำทุกมื้อนี้ ความดีงามได้ตอบแทนบอสนกพงศกรนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็ออกมาเว้าถึงความเก่งความสามารถ แล้วก็แสดงความยินดีกับบอสนกพงศกรนะคะ ที่เพิ่นกำลังลงมือสร้างคฤหาสน์แสนปากดีของเพิ่นนะคะพี่น้อง รอติดตามพี่น้องคะว่าบ้านแสนปากดีหรือคฤหาสน์แสนปากดีของบอสนกพงศกรสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้น ยายสิทธิ์เชื่อมั่นในฝีไม้ลายมือ ในความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของทางด้านบอสนกพงศกร ทุกอย่างที่เพิ่นตั้งใจคิดจะลงมือทำคือสำเร็จทุกอย่างตามที่เห็นมา ต้องยอมรับบอสคนเก่งของเรานะคะ อย่าลืมสนับสนุนบอสนกพงศกร หมอลำเสียงวิหคด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ